สวัสดีชาวธาตุลมค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาเรื่องราวความรักของชาวธาตุลมค่ะ ประจำวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคมนะคะ 2567 ในส่วนนี้นะคะคำทำนายอาจจะมาช้านิดนึงแต่ว่ายังทันอยู่เนาะในส่วนนี้ใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ ในส่วนของผู้ที่มีลัคนาราศีเป็นมิถุนตุลกุมสามารถเข้ามารับชมรับฟังได้นะคะ ซึ่งในที่นี้เราเป็นการทำนายแบบดวงรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังกันด้วยนะคะ ไม่เอาไปอินไม่เอาไปนอยไม่เอาไปดราม่ากันนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองชาวธาตุลมเองก็ดี หรือเป็นชาวธาตุลมเองก็ดีต้องขออนุญาตบอกก่อนว่าตัวโบเองเนี่ยไม่ใช่หมอ ไม่ใช่ครู ไม่ใช่อาจารย์นะคะแต่เป็นผู้สื่อสารกับคุณผ่านหน้าไพ่ในส่วนนี้อยากให้ทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ฝากกด Subscribe ช่องกันไว้ กดติดตามแบบสั่นกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมรับฟังคลิปถัดๆไป และอย่าลืมค่ะเคาะหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านไพ่และคอมเมนต์หัวใจ2ดวงเพื่อดึงดูดพลังงานด้านดีค่ะ ในการทำนายของเราค่ะจะค่อนข้างลง detail ลึกนะคะ แล้วก็ให้รายละเอียดแบ่งแยกแบบชัดเจนเลยว่าสถานะคนโสดนะคะคนคุยไม่ชัดเจนแล้วก็เป็นคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำ time stamp ไว้ให้นะคะใต้คลิปวิดีโอนะคะไปเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะที่สถานะของคนโสดกันก่อนนะคะ คนโสดชาวธาตุลมค่ะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร คนโสดชาวธาตุลมสถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรคะ คนโสดชาวธาตุลมไพ่แอบบอกว่าคุณไปโฟกัสเรื่องของการทำงานเนาะมีแผนเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะคะ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน เพราะรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ตัวเองอ่ะไม่สามารถให้ใครเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้เพราะคุณมีความรู้สึกว่าเหนื่อยเบื่อเซ็งนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกแบบอารมณ์ของตัวเองไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่ ก็เลยยังไม่พร้อมที่จะให้ใครเข้ามาทำงานในความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเวลานั้นๆ และหลายๆคนนะคะอาจจะมีแบบแอบส่องแอบมองบ้างแหละนะคนที่แอบชอบนะคะหรือคนที่เราอยากจะทำงานในความสัมพันธ์แต่แค่คุณยังไม่ดึงเข้ามาในช่วงระยะนี้เท่านั้นเอง อันนี้คือสถานการณ์ก่อนหน้านี้ ทีนี้เรามาดูในช่วงของวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมกันหน่อยนะคะว่ามีสถานการณ์อะไรเกี่ยวกับเรื่องของความรักของชาวธาตุลมในช่วงนี้ที่จะเกิดขึ้นกันบ้างนะคะไพ่เดอะซันขึ้นนั่นหมายความว่าตัวคุณกำลังมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะอ่ะไพ่มันไปโฟกัสเรื่องของความสำเร็จนะคะ หลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ที่ยุ่งเรื่องงานโฟกัสเรื่องงานนะคะ ช่วงนี้อาจจะเบาลง งานอาจจะเบาลงแล้วก็มีเวลาให้กับตัวเองบ้างนะคะ ก็อยากจะไปแบบไปเที่ยวเดินทางไปเที่ยวไปพบปะผู้คนบ้างแต่ติดตรงที่ว่าหลายๆคนในที่นี้อาจจะมี energy ของความที่เป็น introvert นะคะโดยเฉพาะโบเห็นในลักษณะของคนที่หลายๆคนที่ในคลิปนี้นะคะที่เป็นชาวธาตุลมเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เกิดวันที่6วันที่4วันที่1นะคะแล้วก็วันที่8นะคะ กรณีนี้นะวันที่2ด้วยอีกวันหนึ่งนะคะวันที่1วันที่2วันที่4วันที่6วันที่8 10 11 12 14 16 18 20 21 22 24 26และ28 30และ31ในส่วนนี้โบเห็นในลักษณะของคนที่คุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมที่เกิดวันที่ดังกล่าวนี้นะคะแล้วก็มีenergy ในเชิงที่แบบตัวเองอยากทำอะไรใหม่ๆอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยากลองทำอะไรใหม่ๆแต่ติดตรงที่ว่าเราอาจจะเป็นคนที่อยู่คนเดียวได้ไม่เก่งหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าเราเป็นมีความอินดี้ในตัวมีความ introvert ในตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลัวว่าถ้าเกิดว่าออกสังคมหรือว่าไปเจอเพื่อนๆอ่ะจะทำถูกไหมเราจะพูดอะไรไม่ดีไหมเราจะทำอะไรแบบไม่เข้าหูใครหรือเปล่าอะเนาะเพราะด้วยความเป็นธาตุลมเนาะจะเป็นคนที่ มีทักษะในการสื่อสารในการเจรจาที่ค่อนข้างที่จะ friendly อ่ะบางคนก็อาจจะไม่ได้ friendly ไปกับเราก็ได้นะซึ่งในที่นี้ ก็ลองดูนะคะว่ามันมีอะไรที่เราอยากจะทำแล้วเราไม่ได้ทำเพราะกลัวว่าตัวเอง จะทำอะไรไม่ถูกใจคนอื่นหรือเปล่านะ <laughs> นะหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยมีความมั่นใจแหละนะในเรื่องของความรักในเรื่องของการแบบจะไปจีบใครก่อนจะไปหาใครก่อนอาจจะแบบรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความมั่นใจอะไรแบบนี้ก็ได้แต่ว่ามีแนวโน้มนะที่จะมีคนเข้ามาอยู่ที่เรากล้าที่จะ action เข้าหาเขาหรือเปล่านะต้องเปิดก่อนนะชาวธาตุลมถึงจะได้นะนะต้องเปิดนะจ๊ะเพราะมีสัญญาณดีๆเป็นไพ่The Sun ขึ้นมาอยู่นะอ่ะทีนี้ไหนขอดูหน่อยว่าจะมีคนเข้ามาไหมและมีคนเข้ามาในลักษณะไหนไพ่สามดาบหมายไพ่สามไม้เท้านะคะอาจจะมาเกี่ยวกับเรื่องของการงานอาจจะมีการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ อาจจะเจอกันจากการทำงานการสัมมนาหรือการเดินทางอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะและที่สำคัญเลยหลายๆคนในที่นี้คนโสดหลายๆคนในที่นี้มีคนที่เราเล็งไว้แหละนะอาจจะเป็นพวกต่างชาติต่างภาษาหลายๆคนนี่โอแอปตึม <laughs> แอปหาคู่เยอะแต่ไม่มีเวลาเข้าไปไม่มีเวลาไปตอบใครไม่มีเวลาไปทักทายใครอะไรแบบนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นไพ่มันก็เลยแอบบอกมาในลักษณะที่ว่าเหมือนคนคนนี้กำลังรอให้คุณ action กลับนะคะรอให้คุณตอบกลับรอให้คุณ say yes รอให้คุณแบบเข้ามาศึกษาเขารอให้คุณเข้าหาเขาอะไรแบบนี้มากกว่านะคะซึ่งในที่นี้โบแอบเห็นด้วยนะว่าหลายๆคนไปขอไปมูเตลูนะคะมาขอแบบคนต่างชาติขอคนสเปคแบบนี้ส่วนสูงเท่านี้เป็นคนทำงานเก่งเป็นคนที่ เป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมี type ของตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาด้วยและดูเหมือนกับว่าถ้าถามว่าเขาจะเข้ามาในช่วงระยะนี้ไหมมีแนวโน้มที่จะเข้ามาสูงมากๆเลยนะคะอ่ะเรามาดูไพ่คำแนะนำกันดีกว่านะคนคนนี้อาจจะมีความเป็นลัคนาราศี เมษสิงห์ธนูนะคะกรกฎมีนกรกฎพิจิกอะไรอย่างนี้ได้นะคะแล้วก็ดูเหมือนกับว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มียานพาหนะคันสีขาวไหมสีขาวสีดำเป็นต่างชาติต่างภาษาอะไรแบบนี้ได้เป็นคนที่แบบอาจจะเป็นทำงานข้าราชการอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะลองดูถ้าเกิดว่ายังไงมีคนเข้ามาในลักษณะนี้แล้วมีความรู้สึกเอ๊ะกับหน้าไพ่แล้วอยากจะลองส่องเป็นการส่วนตัวอยากจะดูเป็นการส่วนตัวก็สามารถ add ไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยนะคะสำหรับคนโสดเนาะเอาวันเดือนปีเกิดของคุณมาด้วยนะจ๊ะเพราะเดี๋ยวเราจะดูแบบวันเดือนปีเกิดเนาะไหนขอดูหน่อยว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนโสด ไพ่อยากจะแนะนำคนโสดชาวธาตุลมอย่างไรคะไพ่แนะนำขอไพ่แนะนำหน่อยนะคะไพ่แนะนำนะคะไพ่แนะนำเป็น3เหรียญนะคะหลายๆคนอาจจะโฟกัสเรื่องงานแหละยุ่งเรื่องงานเรื่องการใช้ชีวิตของตัวเองก็ว่ายุ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะก็คงไม่มีเวลาไปเอาไปจีบใครก็ได้แต่แบบรอถ้าเกิดว่าโชคดีมีคนจับพลัดจับผลูเข้ามาก็ถือว่าโอเคนะก็คงจะไม่ไป take action เข้าหาใครแต่จะรอให้คนแบบ รอให้คนเข้ามาแบบนี้มากกว่ามีแอบรักแอบชอบไหมก็มี มีคนเก่าๆไหมก็มีแต่ว่าคนเก่าๆดูเหมือนว่าคุณเบื่อที่จะทำงานในความสัมพันธ์แล้วคุณออกมาแบบนี้หรือเปล่าคุณเลยอยู่ในโหมดของคนโสดนะคะทีนี้ในส่วนนี้โบก็ยังไม่ได้เห็นว่าคุณจะต้องมีใครคุยไม่ได้เห็นว่าจะต้องมีคนคุยเพราะดูเหมือนกับว่าคุณไม่พร้อมที่จะคุยกับใครหรือเปล่านะคะอาจจะแบบว่ามีคนทักมาหาคุณแต่คุณก็ไม่พร้อมนะคะเพราะฉะนั้นเปิดใจได้นะคะไพ่แนะนำในลักษณะที่ว่าคุณถ้าเกิดว่าคุณแบบคุณพร้อมเมื่อไหร่คุณพร้อมเมื่อไหร่เอาความพร้อมของตัวเองเป็นหลักเอาตัวเองเป็นหลักเนาะไม่ต้องไปเร่งรีบว่าความรักมันจะต้องมาช่วงนี้คุณอาจจะต้องโฟกัสเรื่องงานอย่างที่บอกว่าความเป็นเรื่องของการงานช่วงระยะนี้คุณประสบความสำเร็จนะคะมีโอกาสได้อะไรใหม่ๆในชีวิตนะอ่ะเดี๋ยวเรา move กันไปต่อที่เรื่องราวของคนคุยไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะในส่วนของความเป็นธาตุลมนะ ธาตุลมค่ะคนคุยไม่ชัดเจนค่ะธาตุลม ธาตุลมคนคุยไม่ชัดเจนสถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรคะ ย้ำนะคะว่าดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมนะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองชาวธาตุลมเองก็ดีหรือเป็นชาวธาตุลมเองก็ดีก็อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันนะคะในส่วนนี้ของชาวธาตุลมค่ะโบเห็น energy ของความเป็นราศีตุลหนักมากนะคะแสดงว่าไพ่ก่อนหน้านี้ด้วยความเป็นราศีตุลน่ะราศีตุลมี ราศีตุลก็มีความเป็นธาตุลมเนาะมิถุนตุลกุมนะคะแต่ว่าดูเหมือนกับว่าไพ่ไปโฟกัสที่ราศีตุลราศีมิถุนนะคะราศีกุมจะออกมาไหมล่ะ ราศีกุมก็มีจ้าว่าไปนะมาทั้ง3ราศีเลยอะทีนี้ในส่วนนี้สถานการณ์ก่อนหน้านี้โบแอบเห็นในลักษณะที่ว่าหลายๆคนนะคะพยายามทำงานในความสัมพันธ์กับใครคนใดคนหนึ่งมาสักระยะแล้วแต่มีความรู้สึกว่าเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่มันเข้ากันไม่ได้ที่เรียกร้องหาความชัดเจนแล้วเขาไม่ได้ให้เราอาจจะเป็นหนึ่งเลยนะคะคนคนนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินสองเลยคนคนนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวก relationship เก่าๆนะคะหรือความสัมพันธ์เก่าๆที่เขายังไม่ตัดขาดแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าไม่อยากรอในเมื่อให้สถานะกันไม่ได้ในเมื่อชัดเจนให้กันไม่ได้ในเมื่อตัดขาดกับคนเก่าๆไม่ได้ก็โอเค ไปอยู่ในที่ของคุณก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่าตัวเราเองอะอยากได้รับความชัดเจนจากคนคนนี้แต่เขาให้เราไม่ได้นะคะมันก็เลยเป็นการต่อรองในเชิงที่แบบตัดขาดตัดสัมพันธ์หรืออาจจะถอยห่างออกมาแบบนี้ก็ได้นะคะในโหมดของคุณเนาะทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าสถานการณ์ในช่วงวันที่16นะคะถึง31กรกฎาคมจะเป็นอย่างไรนะคะในส่วนของคนคุยไม่ชัดเจนธาตุลมนะคะ ไพ่ขึ้นหนึ่งถ้วยนะคะ แสดงว่าคุณคิดถึงคนคนนี้มากๆแหละนะ อาจจะมีการพูดมีการอะไรแบบใช้ความรุนแรงในการสื่อสาร <laughs> อาจจะมีการสื่อสารที่รุนแรงกันไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอ๋อหรือที่ฉันพูดไปอะมันเกิดความขัดแย้ง มันเกิดอะไรบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์มันดูเหมือนกับว่าเราทะเลาะกันทั้งที่ นะเราก็ไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะไปทะเลาะหรอกเพราะเราก็ยังมีความรักมีความรู้สึกที่ดีๆให้กับคนคนนี้อยู่ moment ของคุณน่ะคุณอยากขอโทษค่ะโบรู้สึกได้ว่าคุณกำลังวางแผนที่จะไปขอโทษไปขอโทษหรือไปขอโอกาสหรือว่าไปง้อหรือว่า อาจ จะต้องใช้คำไหนดีอ่ะเหมือนคุณยังมีความรู้สึกดีกับเขาอะแต่ก่อนหน้านี้โบไม่รู้ว่าคุณพูดอะไรไปนะคะเพราะว่าไพ่ของคุณมันขึ้นตั้งดาบเลยอะมันขึ้นคิงดาบเลยอาจจะมีการพูดอะไรที่มันแบบ ทำให้รู้สึกว่าตัดขาดจากความสัมพันธ์เก่าๆความสัมพันธ์นั้นแล้วทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่าพูดแบบนั้นไปเลยรู้สึกแบบ เราก็โอเคกับเขานะเราก็รู้สึกดีกับเขาเราก็รักเขานะเราไม่น่าพูดคำนั้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าแอบขัดแย้งกับตัวเองแหละว่าจะต้องขอโทษเขาดีไหมหรือจะต้องทำยังไงนะมีการแบบวางแผนที่จะทำงานในความสัมพันธ์อยู่นะนั่นแหละนะมันเป็นในลักษณะนั้นทีนี้ไหนขอดูหน่อยว่าคุณกำลังดิวอยู่กับใครคะ คุณกำลังดิวอยู่กับใครคะคุณอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะนะอายุน้อยกว่าเขาก็ได้เนาะ คุณกำลังดิวอยู่กับคนธาตุน้ำหรือเปล่ามีนกรกฎพิจิกนะคะ คนคนนี้อาจจะมี energy เด็กๆนะคะราศีธนูได้นะ กรกฎได้นะกรกฎก็มีความเป็นธาตุน้ำเนาะทีนี้โบต้องบอกก่อนนะพฤษภกันย์มังกรได้เช่นเดียวกันนะคะมีความเป็นธาตุดินโบต้องบอกก่อนว่าโดยเฉพาะคนที่ดิวกับพวกธาตุน้ำอะธาตุลมที่ดิวกับธาตุน้ำโบมีความรู้สึกว่าช่วงระยะนี้ถ้าคุณห่างกันไว้ก่อนนะมันก็จะดีสำหรับคุณนะเพราะว่าต่างคนต่างมีความรู้สึกว่าอีกคนนึงอ่ะ ก็ใจร้อนอีกคนนึงก็อารมณ์แบบไม่คงที่โลเลอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ความสัมพันธ์นะมันยิ่งจะห่างกันไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าสมมุติว่ามันอยู่ในโหมดของถ้าสมมติว่าคุณดิวกับคนธาตุลมหรือธาตุไฟอ่ะโบมีความรู้สึกว่าความเป็นธาตุลมและธาตุไฟในช่วงระยะนี้เขาติด take it serious จริงจังในชีวิตคุณอาจจะต้องนิ่งและคุณอาจจะต้องมีสตินะคะแล้วคุณอาจจะต้องใช้คำพูดที่มันดีกว่านี้หรืออาจจะใช้คำพูดที่ soft กว่านี้เพื่อที่จะ save ความรู้สึกของกันและกันถ้ายังอยากมีเขาอยู่นะเพราะว่า ด้วยความเป็นไฟแล้วก็ความเป็นดินน่ะเขาต้องการความมั่นคงในช่วงนี้แต่ถ้าเป็นน้ำนะคะน้ำกับลมเนี่ยโหนะที่สุด the best เลยเรื่องการทะเลาะกันนะคะ <laughs> ตอนนี้นะ ก็ประมาณนี้ทีเนี้ยคนคนนี้เขารู้สึกว่าเขายังแอบส่องแอบมองคุณอยู่รู้สึกดีกับคุณอยู่นะคะแต่เขาก็รู้แหละว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นในเชิงที่แบบว่ามันเป็นไปไม่ได้ มีความเป็นไปไม่ได้สูงมากนะคะอาจจะเป็นเพราะ คุณเขาพยายามทำอะไรเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยพยายามสื่อสารให้คุณรู้เยอะแล้วพยายาม take action หรือแม้แต่พยายามทำเพื่อคุณแล้วนะคะแต่สุดท้ายแล้วมันอาจจะ มันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่เซอร์ไพรส์แล้วทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้เต็มที่กับเขาหรือว่าคุณไม่ได้รู้สึกแบบรักษาความรู้สึกเขาจริงๆอ่ะเขาก็เลยกลับสู่โหมดของคนที่กลับไปอยู่กับตัวเองให้ความสำคัญกับตัวเองนะคะถามว่ายังกอดความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไว้อยู่ไหมก็ยังรักษาไว้อยู่นะยังคีปไว้อยู่แต่ว่าช่วงนี้ห่างกันไว้ก่อนจะดีกว่านะคะเหมือนเขากลับไปสู่โหมดของคนรักตัวเองอะค่ะนะเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะราศีธนูได้นะคะตัวเลขในชีวิตของเขาอาจจะติดเลข8เยอะๆเลข1เยอะๆเลข4เยอะๆเช่นเกิดวันที่1วันที่4วันที่8 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 21 24 28นะคะ31ประมาณนี้นะคะในส่วนนี้นะอันนี้คือพลังงานของเขานะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของหมวดของไพ่แนะนำกันดีกว่านะคะว่าไพ่จะแนะนำอะไรนะในส่วนนี้เป็นดวงรวมนะคะไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาส่องใครที่เข้ามารับชมรับฟังไม่ว่าจะเป็นชาวธาตุลมเองก็ดีหรือเป็นชาวสองธาตุลมเองก็ดีโบอยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะเพราะมันเป็นดวงรวมถ้าอยากให้เป็นดวงของคุณเองเอาวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณแนะนำให้มาดูกันเป็นการส่วนตัวจะดีกว่านะคะในส่วนนี้นะและที่สำคัญเลยนะคะในการดูเป็นการส่วนตัวคุณสามารถลง detail ในส่วนของคำถามได้ถามเรื่องอื่นๆได้หรือแม้แต่อยากจะรู้ว่าเขาคิดกับคุณยังไงเขาจะไปต่อกับคุณไหมเขาใช่คู่คุณหรือเปล่าแล้วคุณควรที่จะทำยังไงให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีเอาดวงคุณกับดวงเขามาชนกันได้นะคะในส่วนนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวขอดูไพ่แนะนำหน่อยนะคะไพ่แนะนำอยากบอกอะไรคะคิงไม้เท้าคุณกับเขายังมีความมีเสน่ห์นะต่างคนต่างยังดึงดูดกันอยู่นะแต่ว่าติดตรงที่ว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจในตัวเองในช่วงระยะนี้หรือเปล่านะคะเขาอาจจะทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจในตัวเองหรือเปล่าหนึ่งเลยอาจจะเป็นที่เขาอาจจะหายไปค่อยๆถอยหลังออกไปจากคุณหรือเปล่าคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะรู้ฉันต้องทำอะไรสักอย่างนึงก็เลยตัดบทว่าเป็นเพื่อนกันไปเป็นเพื่อนกันไปอาจจะแบบว่ามีการแบบพูดดักหน้ากันไปแล้วพอรู้ว่าเขาถอยอ่ะก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ค่อยๆคุยกันไปหรือว่าอ่ะเธอพอเมื่อไหร่เธอค่อยมาคุยอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีในโหมดนี้ก็ได้ซึ่งทำให้คุณเองก็รู้สึกว่าคิดถึงเขาแหละไม่น่าพูดคำนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะมีในการแบบ คุณทั้งคู่ยังมี passion ต่อกันอยู่มันอาจจะอยู่ในโหมดของคนแบบรู้สึกเสียหน้าหรือเปล่าเสียหน้าด้วยเสียใจด้วย ประมาณนี้แหละนะอยู่ในโหมดของคุณเพราะฉะนั้นโบอยากให้คุณ กอบกู้ความมั่นอกมั่นใจของตัวเองกลับคืนมานะคะโดยการที่มาโฟกัสที่ตัวเองก่อนช่วงระยะนี้ไม่ต้องห่วงค่ะว่าคุณจะพูดจาผิดหูไม่เข้าหูเขาหรืออะไรใดๆไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องไปซีเรียสตรงนี้เลยเพราะสุดท้ายแล้วนะคะถ้าคนมันคู่กันน่ะยังไงมันก็ต้องได้คู่กันอยู่ดีถ้าคนมันใช่ยังไงมันก็ใช่ถ้ามันถึงเวลามันจะมีการปรับเข้าหากันเองนะคะประมาณนี้เลยนะจ๊ะในส่วนนี้ก็ลองฟังดูนะคะอะไรที่เป็นพลังงานด้านดีดึงดูดไปอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปนะคะไปเดี๋ยวเราไปสู่โหมดของคนมีคู่กันบ้างนะคะคนมีคู่ค่ะในส่วนนี้คนมีคู่เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคุณหน่อยนะคะว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร คนมีคู่ชาวราศีกุมค่ะ คนมีคู่ชาวราศีมิถุนตุลกุมนะคะธาตุลมเนาะคนมีคู่ธาตุลมค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรคะก่อนหน้านี้ไพ่ขึ้นคิงไม้เท้านะจ๊ะพลังงานคิงไม้เท้า หลายๆคนมีความรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยที่จะตามนะคะ เหนื่อยที่จะตาม เหนื่อยที่จะเข้าหานะคะ แล้วก็แต่ถามว่าพยายามไหมก็พยายาม พยายามอยู่พยายามรักษาพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น หลายๆ คนคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าแฟนของคุณไม่มีเวลาให้คุณหรือคนที่คุณรักไม่มีเวลาให้คุณนะคะ คุณก็เลยวิ่งตามเขาแต่จริง ๆ แล้วอะการที่เขา ยุ่งนะมันก็มีเหตุผลของเขาอะเนาะเพราะฉะนั้นเราทำใจให้แบบว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้เขาดีกว่านะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาทำให้คุณต้องตามนะคะ รู้สึกว่าคุณมีโหมดของการให้กำลังใจเขาแหละ ทีนี้ไหนขอดูในช่วงเดือนนี้หน่อย ขอดูในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคมนี้หน่อยนะคะ 16 ถึง 31 กรกฎาคมนี้สิ่งที่โบรู้สึกนะคะ หลายๆคนนะคะ รู้สึกว่าคู่ของคุณ คุณอาจจะ โฟกัสที่เรื่องของการทำงาน นะคะ โฟกัสที่เรื่องของการทำงาน โฟกัสที่เรื่องของการสร้างอนาคตสร้างอาชีพ หลายๆคนให้คนที่คุณรักหยิบยืมเงิน หลายๆคนนะคะ ไปช่วยฝั่งครอบครัวเขา หลายๆคนดูแลนะคะ ภาพรวมแทนเขาก็มีนะคะ มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกิดขึ้น มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานเกิดขึ้น ซึ่งคุณอาจคนที่ยุ่งในที่นี้อาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้นะคะ อาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้ที่ยุ่งทำมาหากินยุ่งในการหาเงินอะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีการ เยียวยากันเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ อาจจะแบบคนนึงแบบเด่นเรื่องงานอ่ะก็ไปโฟกัสเรื่องงานแล้วที่เหลือก็คือคนที่แบบไม่ได้ทำอะไร หรือว่าคนที่แบบพอมีเวลาก็ให้กำลังใจกันไปอะไรแบบนี้อยู่ในโหมดของการหลายๆคนอาจจะมีการวางแผนที่จะทำธุรกรรมทางการเงินร่วมกันด้วยนะ อาจจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจทางการงานอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะนะก็แอบเห็นในลักษณะที่ว่าคุณก็จะช่วยเหลือเขาแหละ เราจะช่วยเหลือกันจะช่วยเหลือกันต้องใช้คำนี้ ทีนี้ไหนขอดูคู่กรณีของคุณหน่อยว่าเขาคือใคร และเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เขาอาจจะเกิดในราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ มิถุนตุลกุมแบบคุณได้นะคะ ดูเหมือนสถานการณ์ในชีวิตเขาดู เขาแย่เนาะเขาไม่ไหวเหมือนเขาแบบนิ่งนะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นเรื่องของกฎธรรมชาตินะคะ ดูเหมือนกับว่าปล่อย flow เลยไม่ได้สนใจอะไรอยู่กับตัวเอง มีอีโก้ ถามว่ามีอีโก้ไหมไม่เชิงว่ามีอีโก้แต่นิ่งเหมือนคนมีอีโก้ทั้งที่ คือไพ่เขามันเป็นพลังงานของคนนิ่ง แล้วก็จะไม่ take action อะไร นั่นหมายความว่าคุณอาจจะกำลังดิวอยู่กับคนที่เขา คนที่คุณรักอะตัวเลขในชีวิตเขาอาจจะเกิดเลขมีเลขในชีวิตที่ติดเลข4และเลข9เยอะๆซึ่งมีความงองแงมีความงองแงงมีความเป็นเด็กมีความมีโลกส่วนตัวสูงมีกำแพงให้กับความสัมพันธ์หลายๆคนอาจจะนิ่งเงียบไปเลยเพราะหนีปัญหานะอันนี้คือฝั่งเขานะนิ่งเงียบหนีปัญหาไม่เจรจาไม่พูดไม่คุยถ้ามีพันธนาการร่วมกันถ้ามีภาระหนี้สินร่วมกันก็ดูเหมือนกับว่าเขาจะไม่ได้อยากรับผิดชอบไม่ได้อยากจะพูดถึงมันถ้าอะไรก็ตามที่เป็น toxic เขาเดินหนีอ่ะเขาถอยหนีเขาไม่ช่วยคุณฟันฝ่าปัญหาเลยนะคะดูเหมือนกับว่าทำให้คุณรู้สึกเบื่อแหละอาโบไม่แปลกใจว่าทำไมคุณรู้สึกว่าคุณอยากคุณทำอะไรอยู่คนเดียวแล้วคุณรู้สึกเบื่อนะคะหลายๆคนในที่นี้โบเห็นในลักษณะที่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เปิดใจในสิ่งที่คุณคิดนะคะเช่นถ้าสมมุติว่าคุณแนะนำให้เขาไปทำแบบนั้นสิแบบนี้สิถ้าเงินไม่ดีเงินขาดมือหรือมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้ลองทำแบบนั้นสิเขาไม่ได้เปิดใจนะอาจจะรับฟังรับรู้แต่ไม่เปิดใจดื้อนะมีความดื้อและดูเหมือนกับว่าเขาจะโฟกัสที่ตัวเองและปล่อยให้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะในชีวิตของเขามันเป็นไปตามกฎธรรมชาติซึ่งมันดูปล่อยวางเกินไปแต่คุณน่ะโบรู้สึกได้ว่าบางผู้บางคนคุณมีความรู้สึกว่าอยากทิ้งไปอยากทิ้งปัญหาตรงนี้ไปให้มันรู้แล้วรู้รอดไปอะไรแบบนี้รู้สึกเหนื่อยที่จะต้องทำเพื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังรักเขาอยู่นะยังรักยังสู้เพื่อรักอยู่นะมันยังแบบมีความสู้เพื่อรักอยู่ถ้าคุณดิวกับคนที่เกิดธาตุไฟ หลายๆคนในที่นี้อาจจะดิวอยู่กับคนที่เกิดธาตุไฟและถ้าเป็นธาตุไฟโบต้องบอกเลยนะธาตุไฟเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้ลมรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกเป็น toxic ในชีวิตลมมาก นะคะอาจจะนั่นแหละถึงขั้นแบบหลายๆคนมีแผนที่แบบว่า ลองใช้ชีวิตคนเดียวก่อนลองห่างดูก่อนลองนิ่งลองเงียบดูก่อนลองดูซิว่าเขาจะทำยังไงอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะทีนี้ไหนขอดูไพ่แนะนำไปเลยแล้วกันเนาะไพ่แนะนำอยากบอกอะไรคะในส่วนนี้มันเป็นดวงรวมนะทุกคนดึงดูดพลังงานด้านดีและคำแนะนำที่ดีๆไปอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปนะคะหลายๆคนมีความรู้สึกว่าตัวเองต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละนะสิ่งที่ตัวเองสับสนและลังเลนะคะดูเหมือนกับว่ามันจะมีคำตอบ หลายๆคนวางแผนที่จะห่างไปการห่างกันบางครั้งบางทีมันก็ทำให้เราแบบไปทบทวนอะไรหลายๆเรื่องหลายๆเราในชีวิตได้นะคะและบางผู้บางคนต่อให้ห่างกันไม่ได้หมายความว่าแยกบ้านหรือแยกกันอยู่แยกกันนอนนะมันอาจจะห่างกันด้วยงานด้วยเรื่องงานด้วยเรื่องชีวิตอะไรแบบนี้ที่ไลฟ์สไตล์ที่มันไม่ตรงกันห่างกันไปดูเพื่อที่จะได้รู้ว่าเขา อยากจะดึงเรากลับไปไหม อยากจะมีเราอยู่ไหมอะไรแบบนี้โบเห็นในความตั้งใจของคุณน่าจะประมาณนี้นะคะซึ่งมันก็เป็นไปในทิศทางที่ควรที่จะเป็นแหละเราจะไปตามเขาอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะคะคนที่อยู่ในชีวิตของเราต้องมีความมั่นคงค่ะมั่นคงในความรู้สึกมั่นคงในความรักแล้วก็มั่นคงในฐานะทางการเงินฐานะทางการงานถ้าณวันนี้เขามีความรู้สึกว่าตัวเขาอะบกพร่องหรือด้อยแล้วหนีปัญหาไปเฉยๆอะ ให้คิดไว้เถอะค่ะว่าเขาอาจจะยัง เขาอาจจะยังไม่ได้ดีพอที่เราจะไปโฟกัส เข้าหาเขาในช่วงระยะนี้ ถ้าเขาพร้อมจะเปลี่ยนก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแค่นั้นเองนะคะ แต่ดูเหมือนกับว่าคุณยังพร้อมที่จะ support เขาอยู่ ซึ่งพลังงานของคุณดีนะคะ ดีหวังว่าจะดึงเขากลับมาสู่โหมดเดิมได้นะคะนะก็ประมาณนี้อันนี้คือพลังงานของคนที่มีคู่นะคะ ใครที่ฟังในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกเอ๊ะนะคะ อยากดูเป็นการส่วนตัวแนะนำให้ add ไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่าง มาดูกันเป็นการส่วนตัวได้นะคะ ค่าดูเริ่มต้นที่ 199 นะคะ แล้วก็ 399 ตามตารางคิว ซึ่งไม่จำกัดคำถามนะคะ โบจะดูแค่ช่วงค่ำอย่างเดียว จะรับแค่วันละ 3 คนนะคะ ถ้าเกิดว่าตามตารางคิวนะ รับวันละ 3 คน เคสด่วนแบบวิดีโอคอลหรือโทรคุยนะคะ ภายในวันจะอยู่ที่ 599 นะคะ 40-50 นาทีนะคะ ในส่วนนี้ถ้าใครที่มีความรู้สึกว่ารอตารางรอคิวไม่ไหวหรือแบบรอไม่ไหวก็แนะนำให้เป็นเคสด่วนไปพอรับแค่วันละ1ท่านนะคะ ในส่วนนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับกัลยาณมิตรที่ดีๆ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ support นะคะ ใครที่สะท้อนสิ่งไหนมาให้กับโบก็ขอให้คุณได้สิ่งนั้น แต่ถ้าเกิดว่าใครที่คิดไม่ดีหรือใครที่แบบว่า negative ก็ขอให้คุณได้สิ่งนั้นเช่นเดียวกันตามกฎธรรมชาติที่ควรที่จะเป็นนะคะ ขอให้มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับสมาชิกทุกท่านทุกคนในคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ